สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณนายประหยัดจัดสวนค่ะ จะพาไปถักเปียต้นงาช้างนะคะ นี่พอดีเราปลูกเอาไว้นะคะ ปักๆเอาไว้แล้วมันก็แตกหน่อออกมาเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ว่างๆก็เลย จะจับมาถักเปียแบบนี้ อันนี้คือที่เคยถักเปียเอาไว้แล้วนะคะ ขนาดใส่กระถางต้นเล็กๆ มันก็แตกหน่อขึ้นมาอีก มันเกิดง่ายมากเลย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสอนขยายพันธุ์นะคะ คลิปนี้เรามาดูการถักเปียแบบนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นต้นแรกที่ลองถักเปียนะคะ มันยังไม่ค่อยสวยมาก เพราะตอนนั้นยัง ยังถักไม่ค่อยเป็น เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึง อยู่ด้านในเนี่ยค่ะ อันนี้ถักไว้นานแล้วค่ะ ถักทิ้งๆเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่วงบนก็ถักดูได้หน่อยนะคะ แต่ว่า <laughs> ช่วงล่างมันก็จะถักแปลกๆ ช่วงนั้นยังถักไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นนะคะ ลองแรกๆ วันนี้จะมาถักใหม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ก็ไปดูวิธีการนะคะว่าเราจะไปถักเปียได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นก็เลือก เลือกลำต้นที่สวยๆนะคะ ที่มันมีขนาดลำต้นเท่าๆกันนะคะ เวลาถักมามันก็จะสวยนะคะ แล้วก็ดูบริเวณปลายนิดนึง นะคะ ถ้า ถ้าปลายเป็นแผลแบบนี้ก็อย่าเอานะ เอาไว้แล้วนะคะ ก็จะเอาเป็น เป็นกิ่งนี้ค่ะ นะคะ กิ่งนี้ เพื่อมัน ขอเล็งแป๊บนึง นะคะ เอาขนาดลำต้นที่ใกล้เคียงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอาที่มันมีความสูงระดับเดียวกันค่ะ เวลาที่ถักเปียออกมาแล้วมันก็ ก็จะได้จบที่ปลายเท่าๆกัน แต่จริงๆแล้วเราก็ตัดทิ้งก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่เท่ากันจริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่เอาสามต้นนี้ที่มันจะมีลักษณะ ใกล้เคียงกัน ขอเลือกแป๊บนึงนะคะ ช่วยเล็งได้นะคะทุกคน ช่วยเล็งได้เลย นี่นี่อันนี้ดีกว่า มีความสูงพอๆกันเลย อ่า ได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็ตัดลงไปที่โคนเลยนะคะ บริเวณโคน ตรงนี้ค่ะ ที่ต้นเกะกะ เห็นใช่ไหมคะ ก็ตัดลงไปนี่แหละค่ะ ตัดธรรมดานี่แหละค่ะ นี่ได้แล้วหนึ่งนะคะ ตัดง่ายค่ะ แค่เฉือนลงไปนิดเดียวเอง อันนี้เอามีดคัตเตอร์นะคะ อืม ได้แล้วสามชิ้น อันนี้จะเป็นเปีย เปียเดี่ยวนะคะ <laughs> ตั้งชื่อเองค่ะ เรียกว่าเปียเดี่ยว เดี๋ยวไปติดตามดูนะคะว่าเปียเดี่ยวมันจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาตัดสำหรับทำเปียเส้นคู่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเปียเส้นคู่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า เรียกเองนะคะ เรียกตามความเข้าใจตัวเอง อุ๊ย เปียเส้นคู่ค่ะ เปียเส้นคู่ก็จะใช้เส้นเหมือนถักเปียค่ะ แต่ว่าปกติเราจะถักไปต้นนึงก็ถักใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะจับแบบจับต้นคู่อะค่ะ แล้วก็มาถัก อันนี้จะ ใช้ทั้งหมด ปกติเปียเดี่ยวก็จะเป็นสามใช่ไหมคะ อันนี้จะใช้ทั้งหมดหกเส้นนะคะ หกต้น ก็พยายามเลือกหกต้นที่มันใกล้เคียงกันนะคะ ลักษณะใกล้เคียง โอเค เล็งไว้เลยค่ะหกต้น พอได้หกแล้วก็จัดการเลยค่ะ เฉือนหนึ่งนะคะ นี่ได้แล้ว สองค่ะ ต่อไปเอาไหนดีคะ สองแล้วก็อย่าลืมนะคะพยายามเล็งต้นที่มีความสูงแล้วก็ขนาดลำต้นนะคะเท่ากัน อย่าลืมนะคะหลังจากที่ถักเปียเสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะจะพาไปขยายพันธุ์นะคะ หนึ่งสองสามนะคะสำหรับการทำเปียคู่นะคะสามแล้วก็ สี่ได้แล้วค่ะ นะคะ ทั้งหมดหกค่ะ สี่แล้วก็ นี่เลยใกล้ๆนี้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะ ห้า คัตเตอร์จะขึ้นสนิมนิดนึงนะคะห้านะคะอีกต้นเดียวเอาต้นนี้แล้วกัน อืมได้แล้วหก ครบแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะหกต้นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราตัดมาแล้วอะค่ะเราจะยังถักเปียไม่ได้ทันทีนะคะเนื่องจากว่าเห็นไหมคะเนี่ยต้นมันค่อนข้างยังแข็งอยู่อะค่ะ นะคะจะค่อนข้างแข็งอยู่นะคะมันมันถักเปียไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางทิ้ง เอาไว้ให้มันเหี่ยวก่อน นะวางตากแดดไว้ค่ะ อ่ะทีนี้ลองสังเกตนะคะต้นเนี่ยมัน มันจะสูงไม่เท่ากันเห็นไหมคะแต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะขอให้ขนาดลำต้นเนี่ยค่ะมีความใกล้เคียงกันก็พอนะคะ พอเดี๋ยวเสร็จแล้ว หลังจากที่มันเหี่ยวแล้วเนี่ยค่ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ เราก็จะตัดตรงนี้ค่ะฟึบตัดตรงนี้เลย มันก็จะเท่ากันเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ครบแล้ว ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะคะความอ่อนของเขาก็จะได้ค่อนข้างเยอะค่ะ นี่นะคะ ก็จะถักได้ง่ายขึ้นค่ะ เวลามัดยางนะคะก็ลองดูนะคะว่า เนี่ยค่ะโคนมันจะไม่เท่ากัน แล้วก็ ตัดเอาก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเวลาถักก็พยายามให้ปลายเท่ากันแบบนี้นะคะ เวลาถักเสร็จแล้วมันจะได้เหลือ เหลือด้านบนเท่าๆกันค่ะ ส่วนด้านล่างก็ตัดทิ้งเลย ส่วนที่ตัดมาก็ไปปักชำได้นะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ค่ะ จะปักในน้ำหรือว่าจะปักในดินก็ได้นะคะ อย่าลืมค่ะว่าเนี่ยค่ะช่วงปลายต้องเท่ากันนะคะ เปียจบแล้วมันจะได้จบเท่าๆกันค่ะ มัดโคนไว้ก่อนนะคะ เวลาถักจะได้ไม่ดิ้นค่ะ ไม่ต้องแน่นมากประมาณนี้ อันนี้เห็นเป็นรอยเพราะว่าเมื่อกี้ถักไปแล้วลืมค่ะว่าจะต้องให้ปลายเท่ากัน ก็เลยรื้อใหม่นะคะ ลืม แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ รื้อแล้วก็ถักใหม่ก็ได้ เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าเราทิ้งเอาไว้ให้เขาเหี่ยวแล้วเนี่ย เราจะสามารถดัดได้ตามสะดวกเลยค่ะ มันจะดัดได้ง่าย นะคะ เวลาถักแล้วมันไม่สวย มันไม่เข้าทรงก็ ก็สามารถ ดึงหรือดันให้มันเป็นไปตามทรงที่เราอยากได้นะคะ เพื่อนๆจะทิ้งไว้สักประมาณสองอาทิตย์ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็อาจจะถักไม่ค่อยสวยนะคะ ใครถักสวยก็ ก็ลองดูนะคะ อันนี้เป็นแบบเปียเดี่ยวค่ะ นี่ เปียเดี่ยวนะคะ เสร็จแล้วก็เอายางมัด ยางมัดไปก่อนค่ะ แต่ว่าเวลามัดนี่ระวังมัน มันไหลหลุดนะคะ ก็มัดแบบไขว้ไปไขว้มาค่ะ ไม่ให้มันหลุดนะคะ ยึดเอาไว้แบบนี้ เกี่ยวไปเกี่ยวมานะคะ แล้วก็จัดทรง จัดทรงอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ปลูกลงไปเลยค่ะ กระถางตอไม้นี้เราก็ซื้อมาจากเพจที่ชื่อว่ากระถางต้นไม้นะคะ นะคะ สี่สิบบาทเอง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาถักแบบเส้นคู่บ้างนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ วัดปลายก่อนนะคะ เอาปลายให้เท่าๆกันค่ะ โดยประมาณก็ได้นะคะ แล้วก็มัดช่วงปลายไว้
อันนี้ต้อง ต้องมัดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้นมันเยอะ เวลาเราถักมันจะชอบเลื่อนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามแบ่ง แบ่งตามความถนัดนะคะ จับทีละคู่อะค่ะ จับทีละสองต้นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราถักต้นเดี่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าทีนี้เราจะจับเป็น เป็นสาม สามชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเลยค่ะ ถักเหมือนถักเปียเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะต้องระวังมันเขยื้อนนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ เราก็จะใช้เท้าหนีบเอาไว้นะคะ เหยียบเอาไว้ตรงช่วงปลายค่ะ ช่วงโคนนะคะ ช่วงโคนที่เรามัดยางเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะ ถักแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เส้นคู่ก็จะสวยอีกแบบนะคะ หรือถ้าใครสามารถจับได้สามต้นก็ ก็จะดีมากเลยนะคะ เปีย เปียสามเส้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่เลย ขออีกทีนะคะ ทรงมัน มันไม่สวยไม่ถูกใจ นะคะ เพื่อนๆดัดไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวต้นหักค่ะ เพราะว่าต้นเขาจะค่อนข้างเหนียวเลย แบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอายางมัดปลายเลย ก็มัดไขว้ไปไขว้มาค่ะ มัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่ทรงนะคะ เราชอบใช้ถุงมือ บางคนใช้มืออย่างเดียวอาจจะถนัดกว่านะคะ
เราก็จะมัดไว้ประมาณนี้ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ลงในภาชนะปลูกได้เลยนะคะ กระดัดให้เขาหน่อย จัดทรงหน่อยนะคะ ให้เป็นแบนๆแบบนี้ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใครมีความสามารถในเรื่องของการถักเปียแบบต่างๆนะคะ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ
ดินปลูกก็จะเป็นดินธรรมดานี่แหละค่ะ
อีกอันหนึ่งนะคะ เราจะมาทำแบบหัวใจค่ะ ก่อนมัดนะคะ อย่าลืมวัดปลายให้ เสมอกันนะคะ แล้วก็มัดปลายค่ะ แบบนี้ มัดเสร็จใช่ไหมคะ ด้านล่างก็จะเป็นกากบาทไขว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ทดสอบก่อนนะคะ แล้วก็มัดปลายค่ะ อันนี้มัดปลายได้เลยนะคะ อย่าลืมเวลามัดอะค่ะ ถ้าเรามัดเลย มัน มันจะไม่แยกออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามัด เราต้อง คล้องไปแล้วก็ มัดไขว้แบบนี้ มัดไขว้ไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มัดไขว้ เรามัดเนี่ยมันอาจจะติดถุงมือนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้มือเปล่าได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะกางออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปักลงไปเลย แรกๆเราก็จะใช้เอ็น โน้มเขาเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อบังคับทรงเขาค่ะ ตรงนี้ก็จัดทรงให้เขาเห็นสองเส้น ก็แค่ จัดทรงเอาไว้ให้เขาก่อนนะคะ อย่าลืมจัดทรงตรงนี้ด้วยนะคะว่า ให้เขาเป็นเส้นขนานกันนะคะ แบบนี้นะคะจะได้ ให้เป็นเส้นขนานแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะได้เขาประมาณนี้นะคะ จะเอาโบมาติดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
จะมาเล่นเหมือนครึ่งหลัง
เพื่อนๆสามารถ
เปลี่ยนผู้เล่นบางอย่างก็ได้แต่เวียดนามจะต้องเตรียมตัวอย่างหนักเวลา
นำวิธีนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ ดัดเป็นทรงต่างๆนะคะที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ
จะเดินตามแนวทางของทีมตนเอง และบุกเข้าใส่ทีมชาติไทยแน่นอน
อันนี้เราทำไว้ให้เป็นตัวอย่างสามแบบนะคะ
ซึ่งแผนแบบไหนคงไปรอดูในสนามเอาฝากทั้งสอง
นี่ค่ะ อันนี้ก็หาโบมาติดนะคะถึงจะน่ารักค่ะ
เราดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติอินโดนีเซียบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมแรกที่ได้เข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แบบนี้ค่ะ
ชิงชนะเลิศระหว่างคู่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามในค่ำคืนนี้
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ
สำหรับประธานฟุตบอลลูกหนังอินโดนีเซียแทบช็อกหลังโดนจุดโทษ
ขอบคุณมากค่ะ